วันนี้สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ได้ขนมจีนน้ำยามาจากครัวป้าโอนะครับ ที่อยู่สมุทรสาคร ห่อใส่โฟมมาตั้งแต่ไปกรุงเทพนะครับนี่ เป็นสูตรของ อะไรอย่างก่อนศูนย์เมืองอุดรเพิ่นว่าเดี๋ยว เอ่อเราจะมากินกันน้ำยาปลาทูแล้วก็ใส่ ใส่อย่างก่อนตีนไก่นะครับนี่ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับนี่อู้เพิ่นครับนี่ ไอ้หวนๆเลยครับนี่อุ่นอัดโฟมมานะครับ เพราะว่าเพื่องฟ้าเพิ่นคุ้นเคยกับรสชาติที่พี่สะใภ้ทำให้กินนะก็เลย ขอเพิ่นห่อมา <laughs> ห่อมากินครับนี่ครับโอ้โห ขนาดเลยครับมาเดี๋ยวเรามาชิมขนมจีน สูตรเมืองอุดรด้วยกันครับใส่ปลาร้าสาแก้วเพิ่นเป็นสะใภ้สาแก้วเพิ่นก็ใส่ปลาแดกสาแก้วนะครับเนี่ยห่อมาขอเพิ่นมานี่นี่คือถุงที่สองครับห่อมาหลายคนได้เต็มหม้อ นะครับใส่ใส่โฟมมาเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับมามาชิม อ่า โอ้ยกลิ่นน้ำลายไหล <laughs> มันกลิ่นมันหอม มากินมาชิมน้ำยาขนมจีนอ่าสูตร อ่า ป้าโอนะครับมานี่ครับหอนๆเลยมาน้ำยาเพิ่นผมกินไก่ไม่ได้นะแต่ว่าก็จะกินน้ำมันนิดหน่อยเนาะเอาแต่น้ำมันนะครับปลาทูปลาทูก็ยังพิษเลยครับเป็นเก่า นี่ครับโอ้โหฉ่ำมากเลย แซ่บครับรสรสเข้มข้นนัวแซ่บนัวนะครับกินมาแล้วนะครับแต่ว่าจะมา เอ่อเฮ็ดคลิปบอกเจ้าของเพิ่นนำแล้วก็เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนำนะครับว่าเออสูตรนี่แซ่บนะครับ น้ำยาเอ่อยังก็รวมเพิ่นว่าสูตรทำขนมจีนน้ำยารวมนะครับ ผสมหลายอย่างเนาะครับเป็นปลาทูแล้วก็ไก่นะครับลูกชิ้นด้วยนะครับเนี่ยมาเฟื่องฟ้าลุย นี่ครับคนที่อยากกิน ขอเพิ่นฮอมาเลย
ดีค่ะ
เราวันนี้เราก็ มาทำรีวิวเนาะให้กับเอิญว่ารีวิวต่อเอิญเอิญพี่เอิญน้องมามาดูด้วยกันนะครับกับสูตรขนมจีนที่ ถ้าเราทำเองมันก็อีกแบบหนึ่งถ้าแม่ทำก็อีกแบบหนึ่งถ้าเฟื่องทำก็อีกแบบหนึ่งถ้าคนนี่แหละครับสูตร อุดรก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ก็เลย
อืม
มันมีความต่างกันอยู่รสมันนัวนะครับนัวฝีมือไฟฝีมือมันเท่ากับเปลี่ยนรสชาตินะครับแล้วก็ เอ่อ
ฉ่ำ
เอ่อเปลี่ยน บรรยากาศนะครับมากินขนมจีนด้วยกันในการ ชมวันนี้นะครับอ่าให้เห็นหลากหลายวิถีชีวิตเราครับโอ้ยจะมันช่ำ
บ่ค่อยบ่ได้กินโดนแล้วไงไก่
ไม่ได้กินโดนแล้วนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยเฟื่องฟ้าอยู่กับพี่ชายอยู่กับพี่สะใภ้ก็ได้กินประจำ ทีนี้พอกลับมาอยู่ศรีสะเกษนะครับก็ไปรอบนี้มันได้ได้เจอจังหวะพอดีที่พี่เขาทำไว้รอ ก็ได้โอกาสเหมาะได้ห่อมากินที่ศรีสะเกษนะครับนี่เรื่องราวเป็นอย่างนั้น <laughs> ก็เลยได้ของแสบก็เลยขอมาเลยนะครับขอห่อหน่อยนะจริงๆพอดีเอาทำให้แฟนเพิ่นได้ เอาไว้ให้ลุงซีดกินที่ที่ไปที่ทำงานนะแต่ว่านี่เราก็ขอมาเลยอยากมากรสนี่นะ
อืมแซ่บคือเก่า
มันไม่ได้ส่งเคอรี่มา <laughs> อ้าวอร่อยไหม
อืมคือใส่พืชพอละ
แซ่บคือเก่าละคนนะโอ้นะครับนี่อ้าว แล้วก็ผัก
อร่อยอร่อย
มากินกับผักปลูกเองบัดนี้เข้ากันคักเลยบัดนี้เนี่ย
อืม
ผักแตงกวาก็ปลูกเองไผ่ตูเอ้ยเออแม่นไผ่ตูเนาะไผ่ตูก็ปลูกเองครับ
อืมผักปลูกเอง
อ่าไผ่ตูก็ปลูกเองนะครับนี่ใบแมงลัก
รสชาติที่คุ้นเคย
รสชาติที่คุ้นเคยวงที่สี่ครับโอ้ นะครับ
แซ่บขนาดเลย
ไปบ้านเอ่อ
ไปหนูก็กินหลายจานเลย
ไปประชาอุทิศก็คิดถึงเอ่อสุดแล้วผมสุกเอ่ออย่างก็สุกี้นะที่ไปอีกอยู่ครับแม่นนี่มีโอกาสได้ไปก็สิไปกินอีกอยู่ครับ
เออ
<laughs> นี่คือลูกชิ้นที่เราซื้อมาเองนะครับนี่ลูกชิ้นมากินเคียง เป็นเครื่องเคียงโอ้ยน้ำลายไหล
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเฮ้ย
<laughs> ทำ ทำเป็นเครื่อง
มากินน้ำกินน้ำกัน
ทำเป็นเครื่องเคียงเอ่อเอ่อกับกินกับขนมจีนนะครับโอ้รสชาติผมคงสิกินหลายบ่ได้หรอกแต่แซ่บคือเก่าแหล้วอุ่นเนาะของอุ่น
แซ่บอยู่คน อืม
กับรสชาติมันมันมันคงที่แล้วนะเราก็มากินด้วยกันมากินข้าวด้วยกันเอ้ยมากินข้าวอีกละ
มากินหน่อย
มากินขนมจีนด้วยกันครับนี่โอ้
อืม
เมื่อกี้ก็แม่เป็นแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดกันยังๆอยู่เลยครับนี่โอ้มีเมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลย เมนูบ้านๆนี่แกงเห็ดครับ อืม นะ อาหารแบบ
อร่อย
ไม่ใช่ว่าแปลกใหม่แต่ว่าเราคุ้นลิ้นนะครับแล้วก็จะมากินด้วยกันนะครับมากินข้าวครับปูนโอ้ยกินข้าวอีกละ มากินขนมจีนครับนี่โอ้
อืม
มันมันเข้มข้น นี่ครับเฟืองกำลังลุยอ่า สีสันแหม ถือใจเป็นคักเลย อืม
แซ่บอยู่
แซ่บดีๆครับมันเป็นยังไงรสชาติของความแซ่บ
มันกับนุ่มนัว มันแบบว่ามันบ่ต้องปรุงก็ได้นะ
อื ม
แต่ว่ามักเผ็ดก็ค่อยเติมพริกหน่อยนึงแต่ว่ามันมันกลมกล่อมอยู่แล้วไง
มันนัวเข้มข้น มันกลมกล่อมโอ้ฉ่ำเมืองซีครับ
มันก็มันกะทิแล้วก็มันก็หอม
ครับ
ลูกชิ้น
ครับเส้นนี่โพสีสุวรรณนะครับเส้นขนมจีนครับแข็ง เหนียวบ่เปื่อย
มันพี่พี่พี่สะใภ้เป็นก็ใช้กะทิสดนะเนี่ย
อืมกะทิที่คั้นเองซื้อมาเป็นกิโลแล้วก็มามาทำนี่แหละครับมันจุดมันอยู่หมองนี้ละ
ตัวเนี้ย คั้นเอง อืม แล้วมันก็เอา
ได้ความหอม
ใช่มันอร่อย
ได้ความสด
ความสดของกะทินะ
ความสดของกะทิอ่า
ก็ออกมันมันหอมหอม
มันมันหอมหอมมา
แล้วก็เติมด้วยพวกเครื่องเคียงอย่างเงี้ยมันก็เข้ากันหมดเลย
เข้ากันเลยนะครับ
อืม นี่ก็เนื้อแบบละลายในปาก
อืมตีนไก่ซูเปอร์น่ะ
อืม ลูกชิ้นก็นุ่ม
ลูกชิ้นกระนุ่มนุ่นผักกระสด
ผักก็สด
ให้รีวิวไปทีละอย่างเลย
อร่อยทุกอย่าง
ครับเดี๋ยวผมลองมึงครับแต่ผมกินไก่บ่ได้เนาะกับสิตากับแต่น้ำยามัน อร่อยทุกอย่างนี่ครับลูกชิ้น โอ้มาเดี๋ยวผมลองมาครับ บ่เอาเครื่องนะครับบ่เอาพวกขาไก่นะครับเนาะ แต่ว่าก็ ผมก็เคยชิมเหมือนกันนะครับแต่ว่า สูตรรวมทำให้มันเข้มข้นนะนะมันอร่อยก็เลยแบบอืมอุตส่าห์ห่อมาเนาะมันก็มีคุณค่าหลายอย่างเนาะแบบว่าเราเราคุ้นลิ้นที่เคยกินแล้วก็ ยังก็เป็นของที่ไม่ค่อยได้กินบ่อยๆนะจากที่มือของป้านะ อืม อืม ก็พอเปลือกมาก ไม่ต้องปรุง รสที่เข้มข้นไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดไม่เค็มไม่อะไรเลยมันจะ กลมกล่อมน่าเลยเออมันเท่ากับนัว
มันมันเหมือนได้ที่อะไรเงี้ยเนี้ย
ได้ที่แล้วก็เส้นขนมจีนก็ต้องไปซื้อเอาเจ้าที่เป็น แบบว่า
ใช่เหนียวนุ่มหน่อยขนมจีน
เหนียวหนุ่มกับยูโพสีทางเขาโพสีอะครับทางเข้าอำเภอโพสีอยู่ขวามือนอกทางข้างเขา
ใช่ร้านนี้ก็ลูกเราก็เป็นลูกค้าประจำขนมจีนเหมือนกัน
อืม
อร่อย
จานใหญ่ๆครับ อืมแบบ
นะ มันเข้มข้นนะเป็น
หอม มันนี่กลิ่นของแมงใบแมงลักนะมันปลูกเองบ้านเราเนี่ยกลิ่นของใบแมงลักหอม มันจะหอมกว่าที่ แล้วมันเป็นพันธุ์หอมนะครับ
เก็บพันไว้เรื่อย
เออเก็บพันธุ์ไว้ถ้าปลูกเองนะมันก็เลยกลิ่นมันจะโชยหอมมากเลยไอ้
ๆใช่แล้วก็มี
อืม
มีเนี้ยเราก็เก็บพันไว้ปีหน้าปีต่อไปเนี่ย
อืมเก็บเมล็ดมันไว้นะครับแล้วก็หอม พันธุ์นี่หอมครับใบแมงลัก อืม แซ่บหลายเด้อ อืม
<laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วนะ
แซ่บหลายแซ่บหลายเอา เครื่องเคียงเนี่ยมันกับบ่เผ็ดแห้งหรอกครับแต่ว่ามันก็พอดี อืม นะ
ถ้าใส่พริกป่นนี่ยังจะ เข้าไป
ห่อมาแต่ไกลกันเลยมา ให้คนเห็นเห็นแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำว่า ของแซ่บมันก็มาใกล้เฮือนนะครับต้องเถื่อ <laughs> ก็คืออย่างที่บอกครับเพราะว่า ทางแม่ผมเฮ็ดก็แซ่บอีกแบบนึงทางเฟืองเฮ็ดก็อีกแบบนึงผมก็เฮ็ดเป็นคือกันแต่ว่าก็อีกแบบนึงแต่ว่ารสชาติที่เราเคยเคยกินแล้วมันมันจดจำนะมันก็ เลยเอามาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับมาแต่ไกลก็เลยมาทำคลิปกินด้วยกันวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กินต่อกินต่อครับ